สวัสดีครับ วันนี้ครับ rideสาระ EP นี้ครับผมพามาอยู่ตรงนี้ครับ รามอินทรากม2ครับลาดปลาเค้าครับติดถนนใหญ่นะครับและมีรถไฟฟ้าผ่านตอนนี้ผมอยู่หน้าร้าน LK Bike ครับลาดปลาเค้าผมบอกได้เลยฮะเป็นร้านจักรยานที่เดินทางสะดวกแน่นอนฮะคุณจะมาทางรถไฟฟ้าก็ได้จะขับรถมาก็ได้เพราะหลังร้านเขาเนี่ยสามารถจอดรถได้ถึง10 กว่าคันพูดได้ว่าสะดวกสบายและเป็นแหล่งรวมอุปกรณ์จักรยานครบครันผมมีนัดคุยกับเจ้าของร้าน CEO ผู้หญิงและผู้ชายเจอกันครับ เอาละครับและตอนนี้ครับผมอยู่ในลาดปลาเค้าจักรยาน LK Bike นะฮะที่ตรงนี้ครับกม2ครับข้างหน้าร้านเนี่ยในอนาคตอันใกล้นี้จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะบอกได้เลยว่าหลายคนฮะพี่ๆฮะเพื่อนๆฮะไม่รู้ว่าแอเรียตรงนี้กม2ตรงนี้ลาดปลาเค้าตรงนี้มีร้านจักรยานแต่บอกได้เลยฮะเข้ามาในนี้นะฮะเป็นสวรรค์ของคนรักจักรยานและคนที่รักสุขภาพไม่ว่าจะเป็นคุณลูกคุณพ่อคุณแม่ครบครันเลยฮะเขามีตั้งแต่รถเด็กรถไถขาเนี่ยก็เรียกว่า balancebike เนี่ยหมวกเด็กอุปกรณ์เด็ก จนผู้ใหญ่เสือหมอบเสือภูเขาทัวร์มีทุกอย่างเรียกได้เลยว่ามาตรงนี้ได้ครบเอาละฮะวันนี้ผมอยู่กับผู้บริหารขออนุญาตแนะนำเป็นการทางการครับพี่ต๊อบครับ
สวัสดีครับ
ก่อนหน้านี้นะครับรู้เลยครับว่าพี่ต๊อบเนี่ยเข้ามาวงการจักรยานเนี่ยเริ่มต้นก่อนทำธุรกิจจักรยานเนี่ยพี่ต๊อบทำอย่างอื่นมาก่อนถูกไหม
ใช่ครับพี่
ทำอะไรมาสั้นๆเลยพี่
ขายโทรศัพท์ครับโทรศัพท์มือถือ
โทรศัพท์มือถืออ๋อพี่จ๋าด้วย
ใช่
ทำด้วยกัน
ทำด้วยกันมาก่อน
ทำแต่สมัยเรียนแล้วครับ
โอ้นะฮะ
ใช่
เป็นธุรกิจตั้งแต่แรกๆเลย
ใช่
แล้วอะไรพี่อะไรหรือมันถึงมาทำร้านจักรยานได้
จะบอกว่าเป็นเพราะว่าพ่ออยากให้ทำพ่อก็คือคุณพ่อแต่ก่อนนะก่อนที่จะมาทำร้านเนี่ยเนาะ
ครับ
คุณพ่อส่งไปญี่ปุ่น
ไม่ธรรมดาส่งไปเที่ยว
ส่งไปดูงานที่ 3 เดือน
โอ้โหฮะส่งไปดูงาน 3เดือนเลยฮะ
3 เดือน3 เดือนใช่ก่อนที่จะตัดสินใจตอนแรกยังเลือกอยู่ว่าจะไปทำยานยนต์หรือจะทำจักรยาน
อืม
ทำเชียงกงอะครับสมัยก่อน
อ๋อฮะ
เมื่อสักเกือบ10 ปีแล้วพ่อให้ไปญี่ปุ่นให้ไปดูธุรกิจว่าจะทำเชียงกงหรือจะทำจักรยานแต่เผอิญผมไม่ถนัด
ครับครับ เชียงกง
เชียงกงแต่เราถนัดจักรยาน
แล้วทำไม อ๋อตั้งแต่นั้นแต่ไหนแต่ไรก็ชอบจักรยานอยู่แล้ว
ใช่
ตอนนั้นพี่ต๊อบทำโทรศัพท์มือถือด้วยไหมฮะ
เมื่อก่อนทำโทรศัพท์มือถืออย่างเดียวเลยครับไม่ได้ทำอย่างอื่นคือทำผมจะทำเป็นธุรกิจหลักธุรกิจเดียว
อ๋อ ครับและที่บอกว่า LK Bike เนี่ยมีถึง3สาขามีที่ไหนบ้างเล่าให้เราฟังหน่อยครับพี่
ใช่ครับ สาขาแรกอยู่ลาดปลาเค้าซอย54ครับแล้วก็สาขา2คือที่เนี่ยครับรามอินทรากม2แล้วก็สาขา3เนาะอยู่เซ็นทรัลอีสต์วิล
ครับ อืม อ่า
แต่ตอนนี้ปิดแล้ว
ไม่ได้ปิดสิก็แหมวันผมว่ามันธุรกิ่จมันมีขึ้นมีลงใช่ไหมเรามองเห็นโอกาสตอนนั้นเราก็ไปทำตอนนี้ธุรกิจมัน
ใช ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ใช่
sizing มันจักรยานมันก็
ใช่
drop ลง
เราต้องดาว
เราก็ต้อง downsize เป็นเรื่องปกติร้านตรงนี้นะฮะกม2ลาดปลาเค้านอกจากทำเลดีติดถนนใหญ่มีสถานีรถไฟฟ้าในอนาคตอันใกล้ถ้าใครอยากจะขับรถมานี่ก็บอกได้เลยว่าที่จอดรถเยอะมากพี่จ๋า
ใช่ เหลือเฟือครับ
ได้กี่คันนะพี่จ๋า
ด้านหลัง
เป็น10นะพี่
สิบสิบสิบได้นะคะ
โอ้โหอะไรทำไมที่จอดรถเยอะจังพูดง่ายปัญหาของร้านจักรยานในกรุงเทพเนี่ยส่วนมากไม่มีที่จอดรถ
จริงฮะจริงจริง
ใช่จริง
นี่แสดงว่าพี่สองคนเห็น point นี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่เพราะร้านเราอยู่ริมถนนไง
นี่ไงเห็น pain point ว่าลูกค้าต้องมีรถยนต์ขับมาบรรทุก
ใช่
ใช
จักรยานมา
่
ไม่มีที่จอดรถนี่ก็เสียโอกาส
ใช่ครับใช่
นี่เลยเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
แล้วการที่เลือกที่ตรงนี้รู้มาก่อนไหมว่ามันจะมีรถไฟฟ้า
ไม่รู้ครับ
ไม่ทราบค่ะ
ไม่รู้ด้วย
ไม่ทราบเลย
ไม่ทราบเลย
จังหวะดีเลย
ใช่
ตรงนี้สถานีอะไรพี่
ใช่ ตรงนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าเป็นสถานีลาดปลาเค้าหรือเปล่านะเพราะว่าเลยจากร้านผมไปแค่500
ครับ
เมตรเองนะ
โอ้
สถานีใหญ่
นั่นหมายความว่าอีกไม่กี่ปีในอนาคตอันใกล้นี้ลูกค้าที่อยากจะมาซื้อของร้าน
ใช่
LK Bike ลาดปลาเค้านี่
ลงสถานี
นั่งรถไฟฟ้ามาได้เลย
ใช่ครับ
มาได้
ครับ
สองคนนี้รู้แหละว่าขี่จักรยานทั้งคู่
ครับ
ใครเป็นคนชวนใครเดี๋ยวผมถามพี่จ๋าก่อนพี่จ๋าต้องเริ่มขี่แน่ก่อนเลยแน่นอนเลย
ไม่ใช่ค่ะ
เอ้าเหรอ
เขาขี่ก่อนค่ะ
อ๋อพี่ท็อปขี่ก่อน่พี่ท็อปขี่ประเภทไหนอยู่ครับตอนนี้
ใช คือขี่ท่องเที่ยวแต่ก่อนนู้นเนาะเริ่มจากท่องเที่ยวแล้วเราก็
ครับ
อยากสนุกไปเรื่อยก็ไปขี่แบบแนวแบบรายการแบบaudax เราไม่รู้จักเนาะมันก็เป็นรายการสนุกนะ
พี่ขี่ออแดกเลย
ใช่ครับใช่ใช่
กี่โลพี่ขี่กี่โล
เคยผมเคยสูงสุดแค่600เองครับ
แบบสูงสุดแค่600
ใช่ครับทดลองเอง
โอ้โหพี่ไม่ธรรมดาเนี่ยใช้เวลานานไหมพี่กว่าจะขี่ได้600
ไม่ครับไม่นานไม่นานผมก็ เริ่มจาก200 300 400แล้วก็ไป600ครับ
แล้วพี่จ๋าไปด้วยไหมฮะ600
ไม่ได้ไปค่ะเราเน้นท่องเที่ยวอย่างเดียว
อ๋อแล้วพี่จ๋า
ใช่
เราขี่ใกล้ๆ
ชอบไหมจักรยานจริงๆส่วนตัวก็ชอบ
จริงๆจริงๆชอบนะชอบมากเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราได้ออกไปข้างนอก
ชอบอยู่แล้ว อื
ได้ไปเที่ยวได้ไปเห็นอะไร
ม ครับ
ขี่สนุกสนุกแล้วก็มีเพื่อนด้วยมีเพื่อนเยอะ
อืม แต่ที่รู้มาเนี่ย
ใช่
ใช่
LK Bike เนี่ยเหมือนสร้างสังคมเพื่อนๆวงการจักรยานด้วยใช่ไหมพูดง่ายว่ามาขี่ด้วยกันได้เลยเป็นยังไงฮะเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
ใช่ครับใช่ใช่ ได้เลย
ได้
พี่
ก็คือเราจะเน้นแบบลูกเราจะไม่คิดลูกทุกคนเป็นลูกค้าเนาะแต่เราคิดว่าเราเป็นสถานที่เป็น
อืม
community ที่หนึ่งเอาไว้สร้างเพื่อน
โอ้ อันนี้ดีมากเลยอันนี้คือคอธุรกิจเลยเราทำตรงนี้เพราะเราอยากมีเพื่อนที่ชอบเหมือนกัน
อ่า ใช่ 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 ใช่ใช่
พี่ต๊อบและอะไรเนี่ยมันทำให้เรามาทำธุรกิจจักรยานเพราะก่อนหน้านั้นเราไม่ได้ทำธุรกิจนี้มาก่อนอะไรนอกจากคุณพ่อแล้วอะไรที่เราเห็นในจักรยานพี่
ผมว่าเพราะสุขภาพนะผมเล่าเหตุการณ์ก่อนเหตุการณ์
อันนี้ดี
มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมแบบ หลงไหลมันด้วยนะเพราะว่าผมเมื่อก่อนเป็นนิ่วด้วยนะเป็นนิ่วในท่อไตนี่แหละ
ครับ พี่นะ
ใช่
ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
ใช่เมื่อก่อนเขาตัวใหญ่อ้วน
ใช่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 
โอ้ยนะผมไหม
แบบ
ยัง
ประมาณนี้ครับ
อ้วนนะคะ
นี่ลงมาหลายโลมากเลย
ใช่
เล่าเลยพี่เล่าเลยอันนี้ดีมากเลย
เพราะว่าหนึ่งนะเมื่อก่อนเราไม่เคยรู้ว่าสุขภาพเราเป็นแบบนี้เพราะเราไปปั่น
ครับ
Bike for Mom นะรอบนั้นรอบเดียว
อ่าฮะฮะฮะ
เรากลับมานิ่วมันหลุดออกมา นิ่วมันหลุดคาอยู่ ท่อปัสสาวะเราที่อยู่ด้านในแล้ว
ครับ ครับ
เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นการ challenge ตัวเองชิ้นที่หนึ่งกันนะว่าแบบเอ้ยถ้าเราลองปั่นจักรยานอะแล้วเราไม่ต้องไปผ่ามันอะไปเจ็บตัวเนาะแบบที่เรียกว่าทางการแพทย์นะ
ครับ
เราช่วยเหลือตัวเองด้วยการออกกำลังกายสรุปมันหลุด
โอ้โห อันนี้มันเลยทำพูดง่ายว่ามันเริ่มมาจากสุขภาพเราไม่ดีแล้วเราก็
ส่วนหนึ่งด้วยครับส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งด้วยใช่ไหมแล้วเราก็เลยมาขี่จักรยานแล้วสุดท้ายเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากไปให้หมอไปผ่าตัดแล้วเราคิดว่าเราขอดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกายก่อนอย่างที่เขาบอกว่ากีฬาคือยาวิเศษพี่ต๊อบก็ได้ทำจริงๆอันนี้ของจริงเลยยืนยันเลย
ใช่ ไปแบบนั้นแล้วอ่ะใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับอันนี้ของจริงใช่ของจริง แล้วผมทดลองเคสกับลูกค้าหลายคนด้วยนะที่เป็นเหมือนผมให้เขาไปทำแบบผมสุดท้ายก็หลุด
ยังไงพี่ ครับ โอ้โห
เหมือนกันเลย
ตั้งแต่วันนั้นมาก็เลยมีความรู้สึกว่าเราเจอทางแล้ว
ใช่ ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่
ก็เลยทำธุรกิจมาด้วยสร้างสังคมเพื่อนฝูงแล้วก็
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ทำ LK Bike มาด้วย
ใช่ครับพี่
ใช่
ผมเข้ามาในร้านพี่จ๋าชอบมากเลยมีทุกอย่างเลยทำเนี่ยแล้วยิ่งเห็นมีอุปกรณ์ของเด็กๆมุมมองคืออะไรพี่ทำไมจับตลาดอย่างนี้พี่เล่าให้ฟังหน่อยครับ
จักรยานเด็กเหรอคะเรามีลูกเนาะ เรามีลูก
คุณแม่ใช่ไหม
เรามีลูกเราก็อยากให้ลูกเล่น
อันนี้ชัดเจนมากมันเริ่มจากเราก่อนเลยครับ
ชัดเจน ใช่ใช่เรามีลูกเราอยากให้ลูกเล่นจักรยานอยากให้เขาขี่จักรยานเป็น
ครับ
เราก็ต้องมองพอมันมีผลิตภัณฑ์ที่เขาเข้ามา
ครับ
ให้ร้านเราเนาะเราก็โอ๊ยโอเคตัวเนี้ยมันเหมาะกับเด็กมากอยากให้เขาใช้
ได้ข่าวว่าขายดีมาก
ไปดี
ใช่ไหมขายดีมากแล้วพูดง่ายว่าพี่นี่น่าจะเป็นจุดศูนย์รวมของแบบนี้เลยใช่ไหมใครก็นึกถึงรู้เลยว่าต้องมาที่นี่
ใช่ ใช่ อ่าใช่
ใช่
พูดง่ายว่าถ้าเป็นของเด็ก เขาเรียกว่าจักรยาน balance เนอะเอ่ยชื่อได้ชื่ออะไรนะพี่แบรนด์อะไรนะที่ขายอยู่
ใช่ใช่
อ๋อที่ร้านเราขาย styder ค่ะ
เนี่ยใครจะมาตรงนี้พ่อแม่ผู้ปกครองที่หาอุปกรณ์ styder
อ่าใช่
หมวกกันน็อกมาที่นี่ฮะมีแน่นอนเขาขายกันเยอะมากที่เนี่ยเขาและคุณแม่เนี่ยเขามีลูกไงเขาก็อยากให้ลูกเขาออกกำลังกายเขาเริ่มต้นจากตัวเขาอันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องจริงก่อน
ใช่
ใช่
จริงครับ
มันต้องเริ่มต้นจากตัวเราก่อน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ให้เขาได้เล่น
แล้วเราถึงใช่ถ้าเรารู้จริงแล้วเราก็บอกเพื่อนๆพี่ๆในวงการ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ได้ เอาละฮะพี่ต๊อบเริ่มต้นจากคุณแม่จ๋ามอง ให้อยากให้คุณลูกมีสุขภาพดีแล้วพี่ต๊อบก็เริ่มเห็นเนี่ยมี
ใช่ครับ
mountain bike มีเสือหมอบแล้วมันเริ่มต้นมาทำไมครบลายได้ขนาดนี้เริ่มจากไงพี่เริ่มจากตัวพี่ไหมหรือยังไงครับ
อืมเนื่องจากเริ่มจากผมนี่แหละเพราะว่าผมมองว่าถ้าเราคิดว่าเราจะสร้าง
ครับ
community นะ
ครับ
เราต้องมีตั้งแต่ลูกคือพูดง่ายมาครบเลยนะ
อืม
ได้ มาลูกก็ได้พ่อก็ได้แม่ก็ได้
โอ้โห
อ่ะ
Family เลย
ใช่เราเน้นกลุ่ม Family เรา
โอ้โห อันนี้คือ target group ของร้านเราเลยชัดๆเลย
ใช่เราเน้นกลุ่ม Family เป็นหลัก
ก็พูดง่ายว่าพ่อมาอยากได้อะไร มี
อ่ะมี
คุณภรรยาก็มีของผู้หญิงก็มีจักรยานผู้หญิง
อ๋อใจแอนเนี่ยครับพวกลีฟมาครับ
นี่ก็ของผู้หญิงเลยก็มีพูดง่ายว่านี่ไงอย่างที่พี่ต๊อบพูดนะฮะเราเน้น
ครับใช่ใช่
Family เลย พ่อก็ขายสกอตที่นี่ก็ขายเยอะมากใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
ผู้หญิงก็มีคุณลูกก็มีพูดง่ายว่า
ใช่
จูงกันมา
ครบเลย
ได้ครบทุกอย่าง พี่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย ปีนี้มันเจอวิกฤตเยอะมาก ไม่พูดไม่ได้ดิ
ใช่
โควิด -19 เนี่ยเป็นยังไงบ้างกระทบกับเราขนาดไหน
ครับ ไม่กระทบนะครับคนกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองมากกว่าเดิม
โอ้
คือเอารถเก่าที่ตัวเองเคยเลิกไปแล้วหลายๆปีครับเอามาให้เราดูแลใหม่คือให้เราทำให้ใหม่
ครับ
ครับ
พูดง่ายว่าเขาเริ่มห่วงสุขภาพ
ใช
ก่ลับเป็นว่าที่คนอื่นเขาแยกกันเรากลับดี
อ่ะ ใช่ครับ
โอ้โหแล้วทำไมเขาต้องมา
ใช่
service ที่ร้านพี่อะถามตลอดเลยคำถามนี้ผมอยากรู้ทำไม
อ่ะอ๋อเพ ราะว่าเรารู้จริงแล้วเราละเอียดใส่ใจกับเรื่องการทำงานพวกนี้ซะมากกว่า
อันนี้ผมเชื่อเรื่องหนึ่งเพราะเมื่อกี้เนี่ยเราเข้ามาทางหลังร้านฮะ เจ้าของร้านนะพี่ต๊อบฮะนั่งทำรถเองถอด BB Bottom Bracket นะฮะจากรถที่ผมเห็นคาตาลืมถ่ายรูปเก็บไว้ผมประทับใจมากเลยน้อยร้านมากๆนะฮะที่เจ้าของทั้งสองท่านยังคงอยู่ในร้านจักรยานและลงมือทำเองส่วนมากก็จะให้ลูกน้องทำหมดแล้วอันนี้คือเป็นผมว่าเป็นความใส่ใจเป็นกลิ่นอายของอย่างที่เขาบอกจริงก็คือเขารักในสิ่งที่เขาทำแล้วก็มันคือสังคมที่เขาอยากสร้างอันนี้ผมเห็นจริงๆว่ามัน
อ่ะ อ่ะ ใช่
อันนี้มันน้อยคนที่ทำอย่างนี้แล้วใช่ไหมฮะ
น้อย คือส่วนมากเขาจะมองว่ามันคือธุรกิจแต่ผมเป็นมองว่าของผมเป็นหนึ่งธุรกิจสองเป็นโอกาสการสร้างเพื่อนของผม
ใช่ครับ โอ้ ไอ้มุมมองดีๆแบบนี้มันต้องอ่านหนังสือเล่มไหนหรือใครบอก
ไม่อ่านเลยพี่
<laughs> หรือใครบอกพี่ต๊อบคือ
<laughs> ไม่เลย
มันคือ mindset ของคนที่แบ่งปันใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะพี่ต๊อบน่าจะเป็นคนที่แบ่งปันอยู่แล้วมันก็เลยมีมุมมองตลอดแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ของตัวเองอยู่แล้ว ใช่
แล้วมุมมองจักรยานในอนาคตพี่ต๊อบมองว่ายังไงพี่จ๋ามองว่าไงบ้างในวงการเราในอนาคตมันจะเป็นยังไง
เราคิดว่ามันน่าจะต้องมีคนที่ปั่นมากกว่านี้นะทั้งไปทำงาน คนที่ปั่นไปทำงาน จริงๆก็มีอยู่แล้ว
Bike to work มันมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วในที่ร้านลูกค้าเราก็มีหลายคนที่ปั่นจักรยานไปทำงาน
ครับครับ
เด็กนักเรียน นักศึกษาก็มีปั่นจักรยานไปทำงานไปเรียน
ครับ นั่นพี่กำลังจะมองว่ามีอนาคต
มีอนาคต
มีใช่ผมว่า
แล้วพี่ต๊อบมองไงครับ
ผมก็มองเหมือนคุณจ๋านะว่าผมว่ามันอนาคตเรายิ่งแบบรถไฟฟ้ายิ่งเยอะอย่างนี้ยังไงมันเป็นการเชื่อมต่อไงก็ต้องใช้จักรยานเพราะถ้าเราไม่ใช้จักรยานเราจะไปขับรถมันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะ
ผมแอบเห็นที่นี่มีรถพับด้วย
ใช่ใช่
นั่นคือชัดเจนเลย
อ่าใช่
พับแล้วก็ยกขึ้นไป
แล้วยกขึ้นรถ
รถไฟฟ้าแล้วก็ปั่นต่อโอ้โหนี่ครบวงจรเลยก็พูดง่าย
ใช่ ใช่ ใช่
เห็นอนาคตว่ามีอนาคตแน่นอน่
ใช ใช่
ไม่มีอนาคตเขาทำธุรกิจโทรศัพท์ดีๆเขาไม่มาทำหรอกครับ
อ่าใช่
ถามพี่ต๊อบนิดนึงไอ้วงการโทรศัพท์ก็รู้แหละมันก็ขับเคี่ยวกันเยอะนะ
ใช่
แล้ววงการจักรยานมีปัญหาไหมเรื่อง pricing war
เหมือน กันครับเหมือนกันเลยเหมือน
ยังไงฮะเล่าให้เราฟังหน่อย
ผมมองว่าวงการจักรยานเนี่ย ก่อนอื่นนะผมเรียนว่าผมเคยผ่านธุรกิจมือถือมา
ครับ
ก็คือมีการ war pricing กัน
อืม
ค่อนข้างรุนแรง
อืม
ถึงขนาดแบบ ไม่เห็นกำไรเลย
อย่างนั้นเลยนะพี่
<laughs> ใช้คำนั้นดีกว่าครับเราเลยเดินออกดีกว่าเดินออกมาแล้วบวกกับเมื่อก่อนสมัยนะผมเป็นคนที่ไม่ชอบไม่เขาเรียก anti ของก๊อปปี้
อ่า
หนึ่งเรามองว่าถ้าเราคลังยังต้องขายของแล้วต้องขายของที่มันเป็นของปลอมให้ลูกค้าแลกกับเงินที่เราได้มาเรารู้สึกว่า มันไม่ยุติธรรม
อันนี้ชื่นชมอันนี้ชื่นชมอันนี้พูดง่ายว่าเขาเรียกว่าจรรยาบรรณของผู้ประกอบการ
ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไรแต่ผมว่าผมทำไม่ได้
อย่างนี้นะฮะอย่างนี้อย่างนี้ถูกต้อง
คือทำไม่ได้เราเลิกดีกว่า
ครับ ครับ
คือประมาณว่าเรายอมเสียตรงตำแหน่ง position ที่เราเป็นรายได้หลักเราดีกว่าซึ่งแบบมันรู้สึกว่ามันผิดอ่ะ
ครับก็เลยออกมาตรงนั้น
นะ ออกจากนั้นมา
ก็มาทำตรงนี้แล้วปัญหาเดียวกันไหมพี่ตรงนี้ก็มี
ใช่
price war ไหม
เหมือนกันเลยตอนนี้ดำเนินธุรกิจมาค่อนข้าง ก็จะเป็น10 ปีแล้วนะผมมองว่ามันเดินตาม
ครับพี่
pattern เดียวกัน war price กัน
เรื่องเดียวกัน
คือจริงๆอยากให้ร้านค้าแข่งกันด้วยคุณภาพเลยว่ะใช่
ถ้าคุณเอาราคามาตัดกันนะไม่ยั่งยืน
ไม่ยั่งยืนพี่
เพราะทุกคนมันต้องมีต้นทุนพี่ๆน้องๆที่เป็นลูกค้าก็โปรดเห็นใจร้านค้าด้วยไม่ใช่ว่าโอ่้ยร้านนั้นเขาว่าอย่างนั้นร้านนี้เขาให้อย่างนี้โอ้โหพี่ๆเขามีต้นทุนเขาก็ยังอยู่ได้พี่ลองคิดดูนะพี่ซื้อจักรยานที่นี่เขาคันหนึ่งนะพี่ต๊อปต้องมานั่งทำให้พี่เนี่ยโอ้โห
ใช ใช่ ใช่
ก็ service พี่กันทั้งชีวิตนะ
จริงจนกว่าไม่อยากใช้ผมอ่ะ
นี่เรื่องจริงนะ ถูกต้องคุณเขาได้กำไรคุณครั้งเดียวแต่คุณใช้เขา100 ครั้ง1,000 ครั้งเลยนะอันนี้เรื่องจริงนะเพราะงั้นต้องเห็นใจพวกร้านเขาบ้าง
ใช่ ใช่ครับ
ถามต่อพี่จ๋าพี่ต๊อปแล้วมันมีผลกระทบไหมตลาดออนไลน์ตอนนี้โลกมันเป็นโลกออนไลน์แล้วโลกไร้พรมแดนแล้วแต่เราก็จะมีหน้าร้านอยู่มันมีผลกระทบกับธุรกิจเราไหมพี่
มีผลกระทบด้านเปรียบเทียบราคาเนาะแต่ผมให้
ครับ
คำตอบไปทุกครั้งนะว่าผมมี ราคานี้คือบวกค่าบริการแล้วเห็นผมมีการดูแลหลังการขายคุณ
คือ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเราก็ส่ง
ใช่
แต่เราก็ดูแลให้คุณด้วย
ใช่
ตรงนี้สำคัญมาก
สำคัญมาก
บางคนไม่เคยคิดตรงนี้เอาแต่ราคาถูกบางทีเขาขายทิ้งเนาะบางทีมันต้องดู
ก็ถ้าถูกแล้วคุณมีปัญหาคุณจะปรึกษาใคร
โอ้โหอันนี้จริงอันนี้จริงพี่ต๊อบตรงนี้แสดงว่าพี่ต๊อบกับพี่จ๋าเคยเจอเคสแบบนี้
เจอครับ
เล่าให้เราฟังได้ไหมฮะมีเคสแบบนี้แล้วเราดูแลเขายังไง เอาให้สุดซอยเลยมีไหมฮะที่
ผม ส่วนมากจะไม่ค่อยนะลูกค้าจะเข้าใจผมคือเหมือนมาว่าเฮ้ยราคาในเน็ตเท่านี้อ่ะแล้วของผมไม่แพงกว่า50 บาทผมมองว่าก็ราคาเนี้ย50 บาทผมเอาไว้บริการคุณดีกว่า
โอ้โหผมว่ามันเพียงพอนะ
ใช่
คำนี้นี่ถ้าคนเข้าใจนี่มันไม่ต้องถามต่อนะ
ใช่
มันแค่นี้เอง
คือคุณมันแค่50 บาทข้าวจานหนึ่งคุณให้เหมือนคุณเลี้ยงข้าวผมอะถูกไหมพี่
จริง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 แล้วจากวันที่ day one มาถึงวันนี้ตั้งแต่เริ่มต้นจากธุรกิจแรกที่ทำธุรกิจโทรศัพท์นะพี่แล้วมาทำธุรกิจจักรยานวันนี้ร้าน LK พี่สองคนเห็นว่ามันถึงจุดหมายที่เราวางไว้ตั้งแต่ day one หรือยังพี่
ผมมองว่า ถ้าตามที่ผมมองผมก็ยังไม่นะแต่ผมมองว่ามันก็เข้าใกล้
พี่จ๋าครับเห็นว่ามันถึงเป้าหมายที่พี่จ๋าวางไว้หรือยัง
เราเห็นการพัฒนา
โอ้นี่ CEO ตัวจริงนี่ไม่ถามก็รู้นี่นักการเงินเนี่ย <laughs> เห็นยังไงพี่เพราะดูตัวเลขมันรู้อยู่นี่ใช่ไหมว่าตัวเลขมันดีขึ้นมันพัฒนาขึ้น
ใช่ พัฒนาใช่ค่ะ
มีความสุขกับมันไหมพี่ที่ทำอยู่ตอนนี้
ก็มีความสุขนะเราเห็นว่า LK9 ว่าตั้งแต่เล็กๆก็เริ่มใหญ่ขึ้น
ครับ
แล้วก็เริ่มกว้างขึ้น มันก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งของเราละ
อืม
แต่เราก็ต้องพัฒนาต่อไป
ใช่
นี่เลยถูกต้องแน่นอนพี่เขาบอกว่าการทำธุรกิจเนี่ยต้องคีปลูกค้าเก่าและสร้างลูกค้าใหม่
ใช่
ใช่
พี่จ๋ากับพี่ต๊อบมีลูกค้าที่ประทับใจไหมเล่าให้เราฟังหน่อยเคสความประทับใจของลูกค้ากับเรามีเรื่องไหนบ้างไหม
มีครับก็เหมือนประมาณแบบจากเมื่อก่อน ลูกค้ากันนะเป็นลูกค้ากันอยู่กันมาอยู่มากลายเป็นเพื่อน ทุกวันนี้ก็กลายเป็นเพื่อนกัน
จากเริ่มต้นจากลูกค้ามาซื้อของ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็เริ่มขี่ด้วยกันคุยกันบ่อยๆตอนนี้เป็นเพื่อนกันเลย
ใช่กลายเป็นเพื่อนใช่
นั่นหมายความว่ามันเริ่มต้นจากเรื่องเดียวกันก็คือเรารักในจักรยานเหมือนกัน
ใช่ ใช่
ใช่
ผมว่านี่มันคือเสน่ห์ของการทำธุรกิจจักรยานเนอะมันเป็นธุรกิจที่ มันเป็นธุรกิจเดียวนะที่คุณรู้ไหมเวลาคุณขี่จักรยานเนี่ยคุณใส่หมวกใส่แว่นเนี่ยเจอกันพี่หวัดดีครับพี่หวัดดีมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
ใช่ครับจริงครับจริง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 
พี่ต๊อบว่าจริงไหม ไม่เคยรู้จักกันหรอกนะพี่จ๋านะถ้าเราเจอ่กันอ้าวพี่หวัดดีครับ
ใช ใช่
แม่งทักกันแบบเหมือนคนรู้จัก
<laughs> เหมือนคนสนิทกันมานานใช่ใช่
จริงป่ะ ผมเคยถามว่ามันเป็นเพราะอะไรมันตอบไม่ได้นะ
ตอบไม่ได้
ผมว่ามันคือเสน่ห์ของสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วเนี่ยคนจักรยานก็จะเป็นคนอย่างเงี้ยยิ้มแย้มนี่ดูดิฮะสองท่านนี่ยิ้มตลอดนี่แล้วเรามีความสุขมากที่เราก็ทำรายการ
ใช่ ใช่
rideสาระเพราะเรามีความรู้สึกว่าเราอยากเป็นสื่อกลางจริงๆที่จะพาให้หลายคนเนี่ยรู้จัก LK Bike หลายคนก็ไม่รู้จักหลายคนชื่นชมหลายคนก็เป็นแฟนคลับแต่ไม่มีใครรู้จักเขาสองคนแน่ๆแต่วันนี้เราก็อยากให้รู้จักเขาสองคนลึกๆเอาละครับพี่ต๊อบครับ อะไรขายดีสุดในร้านครับพี่
ช่วงนี้ต้องเป็นบาร์เทปนะแล้วก็กางเกง
นั่นแน่บาเทปกางเกงเพราะอะไรพี่
บาร์เทปกางเกงก็คนกลับมาปั่นใหม่เยอะกางเกงเก่าพังแล้ว
ก็
ถ้าเปลี่ยนบาร์เทปก็รถก็ใหม่แล้วนะถ้าเป็นเสือหมอบ
จริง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 
ถูกไหมพี่
จริงแต่ผมอะแอบดูเฟซบุ๊กพี่อะที่ร้านเนี่ยเห็นขายดีอะรถ balancebike ทำไมขายดีอะ
ใช่ เด็กๆเขาพ่อแม่อยากให้ลูกมีกิจกรรมเขาเลยเอา balancebike ไปให้ลูกแล้วเผื่ออนาคตก็ลูกก็จะปั่นสองล้อได้อ่ะใช่ใช่
ไอ้รุ่นเราไม่มีนะ
ไม่มีเราพ่อแม่ต้องจับแล้วแอบปล่อย
แม่ทันเหมือนกันเลยจับข้างหลังแล้วแอบปล่อยแล้วเราอย่า
แอบปล่อยแล้วก็บอกว่ายังอยู่
โอ้โห นี่รู้ไม่ต้องบอกอายุเลยเนี่ย
บเลย
เอาละครับนี่ครับจักรยาน balancebike ชื่ออะไรนะครับพี่
สไตเดอร์
styder
เขาขายได้ตั้งแต่น้องๆขี่ตั้งแต่1 ขวบถึง5 ขวบมาเลยนะฮะ
อ่าใช่
LK ลาดปลาเค้าเขาบอกได้เลยสต็อกเยอะมากเขาขายดีมากๆมีทุกรุ่นทุกไซีส์
ทุกส
อ่าใช่ทุกสีเลย
ราคาประมาณเท่าไหร่พี่บอกได้ไหมราคา
อ๋อเริ่มต้นนะคะเริ่มต้นก็4,190
มาฮะ มาคุยกับพี่จ๋าฮะมาคุยกับท่าน CEO ฮะเดี๋ยวมีนู่นมีนี่ดูแลเต็มที่แน่นอนแต่คุณจะไปต่อราคาเขานะเดี๋ยวเขาดูแลให้เขาดูแลคุณทั้งชีวิตแน่นอน
อ่าใช่
ถามต่อเลยถ้าพูดอย่างนี้แล้วถ้าผมเอาจักรยานแม่บ้านน่ะพี่จ๋าพี่ต๊อบจักรยานแม่บ้านนะเดี๋ยวนะแม่บ้านเนี่ยมาทำไหม
ทำ ครับ ทำเพราะเราก็เริ่มจากพวกนี้มาก่อนเหมือนกัน
พูดง่ายว่าขอให้เป็นจักรยานเถอะ
ใช่
มา LK Bike ลาดปลาเค้าเนี่ยทำหมด
ใช่ ใช่
ตลอดเวลา10 ปีที่อยู่ในวงการจักรยานมาได้อะไรบ้างพี่ได้อะไรกับการทำธุรกิจจักรยานบ้างพี่จักรยานนี่แหละที่เราเป็นอยู่เดี๋ยวได้อะไรบ้างนอกจากเพื่อนที่พี่บอก
ผมมอง ส่วนมากผมเป้าหมายหลักผมคืออันนี้เลย
โอ้โห
คือผมไม่ได้อะไรมากใช่
เพียงพอละเพียงพอ
คือขอให้เราทำงานเรามีความสุขเราก็สนุกกับมันเราก็จะไม่ค่อยเบื่อแต่ถ้าเราทำเราไม่สนุก มันก็ต้องเดินหนีออก
อันนี้ชัดเจนนะครับหลักการทำธุรกิจนะฮะทุกคน
ชัดเจนไหมพี่
ถ้ามีความสุขเขาบอกว่าครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากวันนี้ชัดเจนนะพี่ต๊อบได้พูดชัดเจนเลยว่าก็ผมยังมีความสุขและสำคัญสุดของผมเนี่ยเรื่องเงินในการธุรกิจมันก็เป็นเรื่องหนึ่งแหละทำธุรกิจทุกคนก็ต้องมีผลกำไรแต่ความสุขที่ยิ่งใหญ่ของเขาสองคนคือการที่ได้สร้างสังคม
อ่ะใช่ ใช่
มีเพื่อนมีฝูงวันหนึ่งเขาเป็นลูกค้าเราเริ่มต้นจากการเป็นลูกค้าสุดท้ายขยายความเป็นเพื่อนวันนี้เครือข่ายพี่ต๊อบเขาก็มากขึ้นมากขึ้นวันหนึ่งเขาก็ช่วยเหลือเราเราก็ช่วยเหลือเขานี่คือสิ่งนี้ที่พี่สองคนได้จาก
ใช่พี่ ที่ผมต้องการใช่
ใช่
การทำร้านจักรยาน
ใช่
โอ้โหยิ่งฟังแล้วก็ยิ่งอิ่มใจนะพี่นะเอาล่ะพี่มีอะไรฝากถึงเพื่อนๆวงการจักรยานเพื่อนๆพี่ๆหรือคนที่เป็นลูกค้าเราหรือไม่ใช่ลูกค้าเราไหมเชิญพี่ต๊อบก่อนครับ
ครับพี่ ก็ผมฝากร้านเล็กๆอย่างผมเนี่ยไว้เนี่ยนะว่าถ้าอยากจะ service ก็แวะมาหาผมอุปกรณ์ทุกอย่างผมก็มี ถ้าอยากจะมาคุยกันเล่นก็ได้ ผมพร้อมรับเสมอเพราะว่าเราไม่เกี่ยงว่าคุณจะเป็นแบรนด์เล็กแบรนด์น้อยแบรนด์ใหญ่ high-end เราซ่อมหมดเราดูแลให้หมดขอให้คุณมีใจเข้ามาเราก็พร้อมที่ดูแลคุณ
โอ้โหเยี่ยมมากครับพี่จ๋าครับเชิญครับ
พูดไปเกือบหมดแล้ว
ได้สิ
<laughs> หมดเลย
ก็ของหนูแล้วก็เข้ามาเราก็จะแนะนำให้มีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นเนาะจนถึงรถเด็กเราก็จะไปหารถเด็ก หรือของสินค้าเปรียบเทียบเราก็ดูให้หมดเพราะบางทีลูกค้าไม่รู้เราก็ตอบได้
แล้วยิ่งพี่จ๋าเองเนี่ยเป็นผู้หญิงด้วยเป็นเจ้าของด้วยแล้วขี่เองด้วยแล้วถ้ามีผู้หญิงอยากปั่นจักรยานมั่งมาขอคำแนะนำได้ไหมพี่
ได้ ได้ค่ะได้เลยได้เลยได้เลย
ได้เลยเนาะยินดียินดีนะฮะพี่จ๋ายินดีเลยฮะบอกมาเลยว่า
ใช่ ก็จะมีปัญหาของผู้หญิงผู้หญิงเนาะ
นี่อันนี้ต้องพูดมันมีจริงๆนะ
มี
มัน
มี
จริง
มีปัญหาของผู้หญิงภรรยาผมก็มีปัญหา
มี
บางทีอาจจะคุยกับเรารู้สึกคะเขิน
อ่าเคอะ
ๆค่ะ
เนาะ
เขิน
เธอ
ก็มาคุยกันพี่จ๋ายินดีเพราะว่าพี่จ๋าก็เป็นทั้งเจ้าของร้านและเป็นผู้ขี่เองใช้เองจริงๆก็จะรู้ปัญหา
ใช่ ใช่พี่
นั่งเจ็บมั่งแหละใช่ไหมฮะนู่นนี่นั่นเป็น
อ่า
ใช่
เรื่องที่เราเข้าใจกันได้มาปรึกษาพี่จ๋าได้เลยยินดีฮะ
ใช่ใช่ ใช่ ครับ
คุณยังไม่เริ่มต้นคุณก็เริ่มได้ถ้าคุณเริ่มแล้วแล้วคุณอยากมีเพื่อนขี่คุณมาที่นี่คุณก็ได้ขี่กับพี่จ๋าและทีมงาน LK ที่เขาก็นัดกันไปขี่อยู่แล้วถูกไหมฮะเอาละฮะผมว่าวันนี้
ใช่ ใช่ครับ
แหม rideสาระรู้สึกได้เป็นเกียรติมาก EP นี้นะฮะเราอยู่กันที่ลาดปลาเค้ากม2 LK Bike นะฮะผมบอกได้เลยนะฮะร้านจักรยานแห่งนี้ฮะตั้งแต่ Day 1ที่ผมเดินเข้ามาผมรู้สึกได้จริงๆฮะคำว่า Family อย่างที่เขาสองคนได้บอก ผมมองเห็นไปรอบร้านเนี่ยผมรู้เลยว่าเขาเริ่มต้นจากความที่เขารักในจักรยานเขาเริ่มต้นจากความที่เขารักในครอบครัวเขาที่เขามีลูกเขามีภรรยาเขาเริ่มต้นจากความว่า Family เขาถึงผ่องถ่ายความเป็น Family ออกมาในธุรกิจ เขาไม่ได้เริ่มต้นด้วยว่าตัวคุณพ่อชอบเมียก็ไม่เอาลูกไม่คิดถึงไม่ใช่เลยฮะเขานึกถึงลูกเขาเขาก็เลยทำรถ balance อุปกรณ์เด็กที่พูดง่ายว่าที่อื่นเนี่ยถ้าไม่มีนะฮะแต่ที่เนี่ยให้ความสำคัญแล้วมีค่อนข้างครบมาจัวพี่จ๋าเอง ก็ขี่ด้วยดูแลร้านด้วยดูแลลูกด้วยผมรู้สึกกลิ่นอายของความเป็น Family เนี่ยมันอิ่มมากที่ร้านแห่งนี้เอาละครับเพื่อนๆครับถ้าใครมองหาจักรยานอยู่บริเวณนี้หรือทั่วประเทศนะเขาก็ส่งนะเขาขายออนไลน์เขามีหมดคุณเพียงแค่โทรมาเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ให้นะฮะคุณติดต่อเขาได้เลยนะฮะเขาพร้อมดูแลอย่างที่เขาบอกไปแล้วนะฮะพี่ต๊อบได้บอกไปแล้วว่าทำธุรกิจ ต้องการแค่สร้างเพื่อนให้เยอะขึ้น วันนี้ rideสาระ EP นี้รู้สึกอบอุ่นมากฮะในฐานะที่ผมก็เป็นคุณพ่อลูกสองได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันที่เราคิดอะไรคล้ายๆกันยิ่งทำให้รู้สึกว่าร้านนี้ผมว่าน่าจะเป็น destiny ของความเป็น Family ถ้าคุณเป็น Family และคุณนึกถึงร้านจักรยานดีๆร้านหนึ่งผมแนะนำร้านนี้ครับแต่ไม่ใช่หมายความว่าคุณเป็น racing มาไม่ได้มาได้ครับที่นี่เขาก็มีฮะคุณจะ racing ขนาดไหนเขาก็ตอบคุณจะ audax คุณจะ touring เขาตอบโจทย์ทุก segment ของธุรกิจจักรยานฮะวันนี้ขอบคุณพี่ต๊อบและพี่จ๋ามากครับ
ครับ
เอาละครับตอนนี้นะฮะหลังจากคุยกับพี่ต๊อบและพี่จ๋าวันนี้ผมย่องมาหลังร้านนี่มุมนี้ มุมนี้ มุมนี้ นี่เขาเรียกว่าเครื่องมือฮะผมจะบอกได้เลยว่าการทำจักรยานเนี่ยนอกจากใช้จิตวิญญาณในการทำแล้วคุณรู้เรื่อง mechanic แล้วอุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นเรื่องสำคัญมากเครื่องมือช่างจักรยานนี่ไม่ใช่ คุณไปใช้ไอ้ล่อไอ้แหลมไม่ได้นะที่คุณต้องใช้ของดีนะนี่คุณดูร้านนี้เขาใช้ Park Tool นะอันนี้เป็นเครื่องมือนำเข้าจากอเมริกาแล้วนี่ขวามือผม ในช่างใหญ่สวัสดีนะครับโอ้โห
สวัสดีครับ
ทรงผมคุณนี่ได้มากเลยนะ
เปอร์เซ็นต์
มีแว่นตาคุณก็ได้แว่นตาคุณกับสีผมนี่ไปทางเดียวกันเลยนะ
ได้ครับ ไม่เลยครับ
คุณแนะนำตัวหน่อยฮะในช่างใหญ่ครับ
ผมช่างเฟิร์สนะครับอยู่ร้าน LK Bike นะครับเป็นช่างซ่อมจักรยานข้างใน แล้วก็จะเป็นช่าง fitting ด้วยประจำร้านนะครับเผื่อแบบใครมีปัญหาปั่นแบบไหนยังไงเนี่ยสามารถมาปรึกษาได้หรือมาพูดคุยกันได้ครับ
นี่ฮะคุณมา LK Bike เนี่ยผมบอกได้เลยนอกจากเป็น Destiny ของ Family คนรักจักรยานแล้วคุณจะเจอในช่างใหญ่ฮะคนคนนี้ฮะปั่นด้วยทำด้วยเขาทำจักรยานเนี่ยเขาไม่ได้ทำมาจากอยากจะทำนะฮะเขาทำมาจากข้างในเพราะเขาเป็นคนที่ใช้จริงขี่จริงรู้จริงและดูฮะดูการทำงานของเขารอยยิ้มตลอดคุณจะมีนายช่างทำจักรยานที่ไหนฮะทำไปยิ้มไปเพราะเขามีความสุขกับการทำงานจริงๆแล้วมันอะไรเนี่ยมันทำให้เราหลงเสน่ห์กับการมาทำให้มือต้องเปิดขนาดนี้เนี่ยอะไรที่มันทำให้นายช่าง อยู่กับมันได้ในมุมเล็กๆตรงนี้
มันสนุกครับมันมีเรื่องต่างๆแบบมากมายเลยเวลาเราซ่อมจักรยานของลูกค้าเนี่ยบางคันมันจะมีเรื่องราวเช่นลูกค้า
ยังไงยังไง
เอาไปปั่นที่ไหนมาบ้างเนี่ย มันจะมีเรื่องราวของคันคันนั้นแล้วก็ เรารู้สึกว่าเราชอบฟังเรื่องราวที่ลูกค้าของเราเนี่ยไปปั่นมา
ไปขึ้นเขาลง
เออใช่เป็นขาวลงห้วยมาความเร็วเท่าไหร่เป็นสาย
ลงห้วยมา
racing หรือเป็นสายปั่นทางไกลเป็น
audax
audax
แล้วคุณเนี่ยสายไหน
ผมใช่ไหมผมสายปั่นไปกิน
ไม่จริงคุณน่ะสายเขียวผมรู้ <laughs> ผมเห็นจาก สีผมคุณแล้วแว่นตาคุณน่ะคุณสายเขียว <laughs> คุณสายกินเหรอปั่นไปกินปั่นไปกิน
สายกินครับปั่นไปกินครับต้องปั่นไปกิน
แล้วคุณปั่นไกลสุดกี่โล
ปั่นไกลอยู่600ครับ600 โล
คุณปั่นกับลูกพี่คุณ600เลยคุณไปกับลูกพี่คุณเหรอ
ใช่ครับ ใช่ไปกับลูกพี่เนี่ยนะครับ
ไปนี่ฮะเขาไป audax กับพี่ต๊อบฮะเจ้าของร้านมาแล้ว600โลกี่ชั่วโมง
ใช่ครับ 37ครับ
37นั่นหมายความว่าวันกว่าๆนะคุณคุณปั่นจักรยานวันกว่า
ใช่ครับวัน
ผมถามหน่อย30ชั่วโมงกว่าๆได้อะไรบ้าง
30กว่าชั่วโมงเนี่ยได้อะไรบ้าง
ได้อะไรบ้าง
แน่ๆเลยคือ ได้ เหมือนกับการ ชนะใจตัวเอง เราไปปั่นอยู่กับตัวเองใช่
อยู่กับตัวเองได้ใช่ไหมเอ้ยกูจะเอาให้ถึงกูจะไปให้ถึงแน่นอนแล้วคุณความสำเร็จก็คือชนะใจตัวเองอันที่สองมีไหม
อันที่สองใช่ไหมครับ
นึกไม่ออก
ได้มิตรภาพ
นี
ระหว่างทาง
่ แล้วไม่กวนนายช่างแล้วฝากหน่อยถ้าจะมาเจอนายช่างนายช่างทำงานทุกวันไหมทำกี่โมงยังไงปรึกษาได้ทุกเรื่องอ่ะฝากหน่อย
ครับเวลาที่ทำงานนะครับทางร้านก็คือจะเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เปิดช่วงเวลา 10 โมงไม่เกิน 10 โมงครึ่งถึงช่วงเวลาประมาณ 1 ทุ่มนะครับใครอยากเจอก็มาหาได้เลยครับ
มาเลยนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณนายช่างมากนะครับ
ครับ
มุมนี้ฮะบอกได้เขาประจำการนี่คือห้องทำงานของเขาที่เขามีความสุขมากการทำงานจักรยานที่มีความสุขดูหน้าคนนี้ไว้ครับเอาละครับวันนี้ rideสาระแล้วเจอกันครับ